มาน้อยจริงครับ ไม่เกินห้าสิบ
น้อยมาก
กระจุงหนึ่ง
เกาหลีนี่
โอ้เกาหลีมาเต็มโควต้า
เจอเจอกองเชียร์ก็แผ่วแล้วอะ
<laughs> ทั้งที่อยู่ใกล้สุดนะครับ สัจจวัตสัจจวัต
แล้วเดี๋ยวพี่ไปยื่นยื่นน้องเนี่ยอ่าใส่หมวกยื่นปุ๊บวิ่งเลย อ่าผมผมบอกแล้วบอกแล้วครับบอกแล้วขออนุญาตให้ธงวิ่ง มาร้องเพลงชาติ ครับหนูหลบกันนะลูกหลบกันลูกแป๊บเดียวครับ ครับ หนูวิ่งยาวนะ ครับ
ไปไปไป
นี่พร้อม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 
เออระวังครับ ด้วยลวดมา รักสมาธิไว้รัก แต่โอ้ยยังไม่เยอะจังวะ จะให้ใครเก่ง ลาเลือด อยากจะจะเอ๊ มาเลิงมาเหตุใดโดยไม่ใช่จะโย ไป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 ลงไปไปเลย มีตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นคำว่าไปบอลโลกครับ ร้อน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 